สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมคนเดิมครับ อ้นอัว Official นะครับช่องนี้ครับผม ช่องเพื่อความบันเทิงของทุกคนครับนี่ครับผม นำเสนอเมนู ตำทะเลเดือดโจ๊ะๆ ครับผมนี่กะมากินให้เบิ่งคือเก่ามีหยังหลาย แต่บ้านเฮานะครับผมชาวอีสานนะครับผม แต่มื้อนี้บ่มีเครื่องดื่มนะครับผมงดซะก่อนนะครับช่วงนี้ก็โควิดเนาะอืมแล้วก็ มาให้มีกับข้าวกับน้ำกัน มากินนำกัน มื้อนี้แบบ ไปซื้อมานะครับ เดี๋ยว ร้านเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับผม สปอนเซอร์ร้านครับวันนี้ สปอนเซอร์แต่เฮาซื้อครับซื้อฟรี ซื้อฟรีว่าซั่น ซื้อเอาเงินซื้อแหละ ปกติเนี่ย ผมเป็นคนกินเผ็ดเก่งคักบอกเลย แต่มื้อนี้คือสิบ่รอดว่ะเบิ่งพริก ยั่วๆ ไป อืม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม คำใหญ่ อืม อืม แซ่บเลย จานใหญ่ๆ เผ็ดๆยั่วๆ กุ้งนี่สั่งตรงมาจากนั่นนะครับ สมุทรสาครครับ อืม อืมทำไม โอ้ยลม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  ขอไปเสียงเลยนะครับผมมื้อนี้ก็ ลมมันแห้งเนาะยามหนาวครับผมบ้านเฮา อากาศดี ก็ฝากติดตามช่องนะครับผม กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับอืมอืมกระหมูเอามา อืม ยั่วครับ อืม มาแล้วครับมาแล้วครับ ความเผ็ดเริ่มมาแล้ว แหมเผ็ดปะ แดงๆจัดไป อืม อืม อยู่ครับ แต่เผ็ด แซ่บ แต่ว่าผมสั่งเอาแบบผมว่าเผ็ดแซ่บดากเด้อครับผมว่า โอ้ เริ่มแล้วครับพี่น้อง คำใหญ่ครับ โอ้ คลิปมันตัดไปนะครับเมื่อกี้นี่ครับเอ้าทำไม อืม ยั่ว พิกัดร้านนะครับผมข้างๆร้านอัน นานาหมูกระทะนะฮะ สกลนครครับ แซ่บแห้งอีเลย คำโต จัดไป อืม ก็อาจจะยังบ่เสียนะครับผมกับการถ่าย YouTube นะฮะ ปกติก็ลงแต่เพลงนะครับช่องเก่า ช่องนี้ก็สิลงแบบคลิปเพื่อความบันเทิงนะฮะ อ่าเผ็ด ตำบักหุ่งร้านนี้นะครับผมเฮ็ดให้คิดฮอดแม่นะครับผมน้ำตาย้อยนะ มา โอ้ย คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ เผ็ด เอ้ยขี้มูกย่อยแล้วครับ ผู้ใดกินเผ็ดเก่งๆนะครับผม มาท้ากับผมได้เลยนะครับ เผ็ดแห้งดีมั้ยเนี่ย โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด <laughs> คำยังไงครับ ว้า แซ่บไปเลย อืม มันก็มันก็ จัดไป ว้า อืม บรรยากาศลมเย็นๆนะครับผม มา ก็จะกินมาเบิดนะครับอิ่มเลย เผ็ดน้ำ อ่ะคำสุดท้ายครับ เพื่อสุภูสุคนครับผมทำได้ เบอร์คำนี้ ยั่ว แดงๆจัดไป อืม สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจ ให้นำนะครับผม มีไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย เผ็ด ปกติเนี่ย ผมเป็นคนกินเผ็ดเก่งคักบอกเลย เผ็ด